พี่น้อง มาเอาหวายไปเฮ็ด ใบธนูครับ ปีนี้สิลองเล่นใบหวายเน้นใบหวายเบิ่งเนาะ เดี๋ยวอีหยังวะนี่ อีหยังโอ้ดกขนาดเลย โอ้มันเพิ่มเป็นหน่วยนี่อู้สุกเหรอตัวนี้ อีโกยพี่น้องอีโกยอู้นี่ดิ เอาไปตืมตัวนั้นโอ้กำลังสุกดีเลยนี่ โอ้ไปเห็ดหวาย นี่กำลังสุกเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บเอา เก็บเอาไปนำไปตืมตัวนั้น เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาเอาหวายก่อนเบิ่งหวายก่อนครับ เอาหวายไปเห็ดธนูเนาะ ลมหนาวอวยแล้วไปเบิ่งสิเอาแบบใดดี สิเอาแบบนี้ก่อนบ่ลองเบิ่งแบบนี้ก่อนมันผุบ่ฮึ เดี๋ยวลองเบิ่ง ตัวดิบมันก็มีนะ ปีนั้นนะไปปีนั้นดึงเอาฟังหนุนเนาะ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน เอาใบ เอาใบดิบมันไปมันเผื่อมันสิแห้ง ถ้าเอาตัวนี้มันไปมัน มันก็น่าสิเบาเลยเดี๋ยวแต่มันผุบ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนเนาะ ดับเหล็ก เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนผุบ่ วายวายวาย ปีที่แล้วของมันหลายเนาะ ปีนี้มันบ่ทันใหญ่เลยนะ เนาะ อืม เดี๋ยวเบิ่งก่อน ขอเบิ่งตรวจสอบเบิ่งก่อนถ้ามันดำก็บ่เอา ตัวเฮาดึงเอาปีที่แล้วกับ ตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นสิงามกว่านะเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้อง โอ้ดำแหละ บ่เอาบ่เอา แต่ว่าใบแห้งมันก็ดีอย่างหนึ่งได้มันเบา มันเบาไปเลยนี่ แต่ข้อเสียคือมันบ่งามมันดำ
เอาปิดไปด้วยก็ได้จ้ะ เอาปิดไปด้วย
มันดำเนาะพี่น้อง เห็ดไม้เลี้ยวก็ดีนี่
คือ
เดี๋ยวบ่เอาบ่งามเอาตัวนี้ดีกว่า มันมีอยู่ปีที่แล้วอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวลงมาเบิ่งทางล่าง เบิ่งทางล่างก่อนเนาะ ปีนี้มันบ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้ เป็นจะได้ล่ะนี่มันคือหน่อยแท้เนาะ นี่ได้อยู่ก้อนหนึ่งนี่ ได้ละที่เลี้ยวไว้ นี่ ตัวนี้ใหญ่บ่ นี่ อือน้ำปัก เดี๋ยวดึงไปทางพูน ทางนี้ดึงบ่มีมองดึงไป ดึงไปพูน โอ้ยลำบากจังหน่อย เอายากอยู่ มันดีแต่มันโบหกหลายปานใด พอเอาได้อยู่นี่ เดี๋ยวมันสิได้หลายปานใด มันสิได้จักอันเนาะ มันสิเป็นใบหน่อยแล้วนี่ ประมาณ เสียถือใบมันบอกว่า โอ้ยากเติบ เดี๋ยวลองวัดเบิ่งเนาะ ปีนี้สิเอา สิเอาเท่าใดฮะใบมัน เอายาวปานใดฮะ เอายาวปานใดเนาะปีนี้เนาะ
ข้างหน้าเอายาวกว่าปีที่แล้ว นี่ได้ไม่กี่นะ
เอาจักเอาจักเม็ดเนี้ย ปีที่แล้วมัน เอาจากเท่าใดก็แปดสิบเองเนาะ ปีนี้เขาเอาจัก
พี่ก็รู้จะไปเจอไม่กี่ เอามาก็ได้ แต่มันก็เท่าเดิมด้วย
เอาจักร้อยเนาะอู้ยาวโพดเอาเก้าสิบเนาะ เก้าสิบเซนเนาะ เดี๋ยวเราคอยตัดสันๆไปเรื่อยเดี๋ยวไปวัดเอาไม้เอาเผื่อไปไว้ก่อน เพียงนี้
ตัดยาวไปครึ่ง
อืมนี่
เอาที่ก็ได้
นี่ หนึ่งอันครับ นี่ ประมาณนี้เนาะนี่ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันใหม่บอนเดี๋ยวแตงเนาะเอาไปเผื่อๆไว้ เนี่ยพี่น้อง ไปประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยไปวัดเผื่อเอาอีกเทื่อนึงไปวัดอีกเผื่ออีกเทื่อนึงเนาะ ธนูอยู่พอเฮือนจักอัน
สอง
สองอันแม่นบ่ หน่อยบ่ หน่อยบ่นี่
ไม่แก้ไหน
อืมเลาะถืออีก
ตกมาที่ลึกแท้
อืม โคกหน่อยวะ ปีนี้ไว้หน่อยเนาะ ไว้บ่ใหญ่คือสุปี สุปีมันใหญ่ ปีนี้แต่แมกแมกหนึ่ง ไว้บ่ใหญ่ปีนี้มันปกติมันต้องปีหน้า ปีหน้าสิงามพอดีเลย ปีนี้ไว้บ่ใหญ่บ่ทันใหญ่ปานใด
ทำไมลึกจัง
อืม นี่ กระแทะแล้วเอง เดี๋ยวเบิ่งอีกอันก่อน ใหญ่บ่ เอาน้ำมาวัดเบิ่ง
นี่เอาเป็นร้อยคนไปเลย
หืม
เป็นร้อยไปเลยตอนนี้ ร้อยกว่าเดิม
อร่อยเลยนะ
ร้อยเลย
อร่อยมันสิยาวโพดบ่นี่ก็ยาวได้นี่
โอ้ย
หืม
เรือ
โอ้ยาวได้นี่
เรือทำหัวกระสุนน่ะ
ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวปอกเบิ่งก่อน ปอกเบิ่งก่อนเนาะมันสิใหญ่บ่ ปลายมันขึ้นมามันใหญ่ได้หวายโคกมันหน่อย มันสิใหญ่มาทางปลายมัน
ใหญ่แล้ว เดี๋ยวรู้ คือปลายจะตาต่อ ไปเลยจ้ะ
หวายหมอทันใหญ่เนาะ ปกติแล้วมันต้องสองปี จังสิหลายมันจังสิใหญ่สิยาวมันจังสิแก่ นี่ถือว่าอ่อนอยู่ได้นี่ ถือว่าหวายบอนใหญ่ปานใดเด้ สำหลอกไว้ออกตัวนี่ไหม มีหยังบ่ คือใบหน่อยเถอะเนาะ
ตัวนี้ใหญ่กว่าปลายใหญ่กว่า ปลายใหญ่กว่า ร้านไม่ได้ใส่ปุ๋ยได้แล้วนะ
<laughs> ไม่มีคนเอาปุ๋ยมาใส่เนาะ ธรรมชาติมันใครจะเอาปุ๋ยมาใส่ เป็นธรรมชาติ แล้วตัวนี้ล่ะ เมื่อกี้เราตัดมันมีตัวนี้อีกตัวเลยเนาะ เนี่ย ปลายมันก็ไม่ใหญ่นี่ โอ๊ยโอ๊ย น้ำไหล น้ำไหลน้ำไหลว่าแต่เจ้าของลูกออกหมดแล้ว ดึงลงบ่เนี่ย อุ๊บ อุ๊บโอ้ยดึงบ่ลงพี่น้องเอ้ย ดึงบ่ลง มันเกาะหลายโพด ต้นนี้เป็นจังไดวะ ต้นนี้ปีที่แล้วเขาก็ว่ามันผุได้เนาะ ผุแห้ง ต้นนี้เด้ ต้นนี้ก็ของปีที่แล้วคือกันนี่ เดี๋ยวเบิ่งของปีที่แล้วกัน อันนี้มันปีก่อนนี่ต้นนี้ปีก่อนนี่ ต้นนี้ปีที่แล้วนี่นี่ เนี่ยไว้ปีที่แล้ว ที่เขาตัดแล้วเขาบ่เอานะ เขาเอาบ่ได้ ปีนี้ก็ต้องหวนมาเบิ่งต้นนี้คือเก่า นี่ เนี่ย ผุบ่ โอ้ยผุ ตัวผุนได้ปะ พูดตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ผุเนาะ ผุบ่ดำบ่ เบิ่งก่อน คือคือแข็งดีแท้ เออ ตัวนี้ยังใสๆอยู่ หืม มันจะดึงลงได้ไหม โอ้ ตีนตีนมัน ตีนไว้ เดี๋ยวลองเบิ่งตัวนี้อีก เอาได้บ่นี่ คือคักแท้
หวายมีน้ำนะ
ตัวนี้งามกว่าเว้ย งามกว่าตัวนั้นอีก แต่สิเอาได้ อือตักมือเฮา โอ้ มันเบี้ยวเนาะ บิดเบี้ยวเบี้ยว บ่ซื่อ ดึงลง เอาไปเทื่อละสเต็ปเนาะ ประมาณนี้ บ่มันงอตัวเอาเพียงงอนี่แหละ ถ้าเอาเพียงงอยังบ่เสียเนาะ อืมตัวนี้ ก็คือกันดำคือกัน ใบมันดำมันข้างปี เขาเอิ้นมันสิผุล่ะ แต่ว่าก็ตัวเก่ามันก็น้อยโพด เนาะ
เราไม่ลองออกจะเป็นไรนี่
หืม
เราไม่ลองออกเอาชนะออก
มันก็บ่ได้แล้วเปลือกมันเนาะ มันบ่ถึงแกนในมันก็คือต้นไม้แหละ เทิงๆมันก็งามได้ล่ะ นี่ งามอยู่
เอาหมดบอก นู่นเลย
อืม เดี๋ยวดึงลงมาเถอะละน้อย ขาเครือ ขาดเลยพี่น้องปุ๊ดเลยครับ หวาย
หมดแล้วบอก
บอมันขาด ตัวนี้ก็ประมาณนี้
งาม
ประมาณนี้ ตัวนี้ใหญ่บ่ นี่ข้อเสียมันอยู่โดน งอ
แล้วทำหัวกับชีวิตเลย ลมอย่างแรงเลย ลมอย่างแรงเลย ไม่ใช่แกแล้วไหม ไม่แกแล้ว
อืมนี่
แกแล้วอู้ยังไงเนาะ
อืมมันใหญ่ป้ายมันก็ใหญ่ไปเรื่อยตัววาย แต่มันหักเบิ่ง มันข่างปี้แห้งที่ล่ะเรื่องของเรื่องมัน
งอด้วย
อืมงอนำเบิ่งไปเบิ่งตัวนั้นอีกตัวหนึ่ง
แล้วล่าง
อืม ที่จริงต้องเอาไว้แบบมันสิมันแกงแห้งนั่นนะมันก็โอเค
แบบขาวสีดำ
อืมตัวนี้มันก็คือสีใบมันคือบ่ทันหล่นหมดเลยเนาะ ใบมันยังแห้งดีๆอยู่นี่นี่ตัวนี้ตัวที่เขาดึงเอาวังดึงไหม เทิงๆไปมันอาจสิงามเนาะ เนี่ย ตัวนี้มันยังยังบ่ทันปานใดได้นี่ นี่มันอาจสินี่โกกมันก็ได้นี่ โอ้ย น้ำลาย นี่ตัวนี้มันยังดีอยู่ บ่ทันตายปานใดเด้คิดว่านี่นี่ นี่ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน
เอาที่ใบมันเหลือแล้วใช่ไหมมันแก่ใช่ไหม
บ่ใบมันก็สีแก่ๆจักหน่อยไหม มันก็สิดีหึ คือเฮามาเอาปีกายเห็นบ่ เฮามาเอาปีที่แล้ว
ก็ได้แก่
อืมมันแก่มันงาม ตัวนี้แล้ว อืม รวบรวม
นี่ว่ายังไม่ได้เอาน้ำออกเลยเด้อ
นี่ ตัวนี้ก็ว่าแนวออก
นี่ก็นี่เลย มันสวยอยู่ มันน่าคิดเถอะผม
ผุ
นะครับหัวกระสุนก็ได้ นี่ไม้ตีงัวก็ได้ไม้ตีงัว
อืม ตัวนี้มันอื่นดิบสวยนี่ มันหักน้อย ในตัวยังไม่ได้ปอกสีเขียว
นี่แล้วก็นี่ด้วยเนี่ย
สวยไหมนี่
แต่มันยังดิบอยู่ไง
อืม
ยังไม่แก่ดี
อืม อายุมันยังไม่เยอะ เพิ่งสิบหกสิบเจ็ด
อันนั้นมันจะสิบเก้ายี่สิบแล้ว
อืม
มันจะสิบเก้ายี่สิบแล้วอันนี้ เสืออยู่แต่แค่เล็กกว่าแค่นี้
อืม
แค่กระป๋องไว้ ก็ไม่ลอกไปนู่น
อืม
ก็ไม่ลอกขึ้นไปนู่น
อืม
ไม่ลอกขึ้นบน นี่อีกนี่ อันนี้เพิ่งจับเมื่อกี้แบบ แต่คนไปเก็บ
เนี่ยพี่น้องประมาณนี้ครับได้แล้ว ได้ไว้แล้วเนาะ